Tried to stay sober, tried to stay clean. Wake me when it's over, like a bad dream. Mama doesn't call.
สวัสดีครับผมเป็นเกมบิดนะครับวันนี้ก็จะมาอยู่กับการเกมแรงค์ The Series ซีซั่น1นะครับผมจะเป็นยังไงจะมีความฮายังไงครับก็ไปรับชมด้วยนะครับวันนี้เฟส2นะครับผมเจอกันในเกมครับ กีวันนี้พี่มีภารกิจให้เองทำอย่างหนึ่งสนใจไหม อ่านไม่ตอบ เอาละครับผมวันนี้ก็มาเกมแรงกับฮีโร่ที่มีชื่อว่าทอนนะครับผม
5 seconds.
เล่นยังไงให้เกรียนดีนะ โยนไหม ให้กี
Aim high and plan for the worst.
เอาเหรอหยอก หยอกหยอกนิดเดียวนิดเดียวแม่
So give me your worst. Let's go.
เฮ้ยตอนนี้700 sub แล้วอย่ากด report ไม่ดีนะ
That was good.
ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามด้วยนะครับผม
Behind every big change, the Shadow Hand is usually there.
โจ๊กอยู่ ล่างนะ เข้ามาเลยครับน้อง มาเลยครับน้อง มาเลยครับน้อง มาเลยครับน้อง
พี่บอกตรงๆ
Follow my lead!
นี่มันทางของพี่ชัด
ยิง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 
An enemy has been defeated.
ว้าว ตอนนี้ทีมเราโหดมากนะ ไม่ถึง2 นาที2 ตัว
Executed.
พอเล่นเกมดิ จบฮะ
Keep it clean or it's time to take out the trash.
โอ้ยสองสี่เอาเรียบร้อย พี่ไม่โทษหรอกพี่ไม่ตั้งใจ พี่ผิดไปแล้วถือว่าพี่ขอโทษถือว่าพี่ขอโทษ
An enemy has been defeated.
บักเฉยบักเฉยใส่หน้าจอบักเฉยนี่ มันยังไงกันเกียนนะไปดีกว่า กินเกียนนะแบตเตอเลี่ยนไงแบตเตอเลี่ยนมาตัดผมมา เรียบร้อยฮะเธอไม่คุยด้วยซะแล้ว
An enemy has been defeated.
เอาพี่ล็อกไว้ไหนอะ ใครก็ได้หยุดพี่ที
An enemy has been defeated.
Sometimes silence is golden.
ลงไปนอนสอง เลย very good
So why do you never shut up?
ยิงก่อนนะครับเก็บไปเรื่อยๆครับเก็บตังค์เผื่อสักวันจะได้ไปขอเธอครับเอาคำพูดของจองเฉยอะไรครับเนี่ย
Keep it clean, or it's time to take out the trash.
ซูเปอร์แมนครับเข้ามาแล้วจังหวะนี้ทำยังไงครับขอ slow ซูเปอร์แมนทิ้งได้ไหมแต่โจ๊กเกอร์เป็นก่อนที่ได้ไปให้โดนลากไปแล้วหนึ่งเป็นกินโดนเซิร์ง
An ally has been defeated.
โดนลุมเซิร์ง
Two blasts!
เฮ้ยยังไม่อยากโดนลุมเซิร์งเงียบเงียบ
That wasn't
You have been defeated.
according to plan.
ใจมันได้
We're stronger together.
สมองได้ไปเมื่อกี้
Keep an eye on the tower. Hang on, I'm on my way.
Guess what I got for you?
สโลว์ทีนึง ไปฟิกอะ สวย ซูเปอร์แมนฟิกเล่นได้ด้วย
Sometimes silence is golden.
ไม่เคยเล่นสายนี้เลย
So why do you never shut up?
เฮ้ย เอาไปทำเกียร์แรงได้ปะ
That was
An enemy has been defeated.
พอเป็นอยู่ พอรู้ทิกอยู่
An ally has been defeated.
Keep it clean, or it's time to take out the trash.
พอรู้ทิกว่าโจ๊กเกอร์มาแล้วแล้วจะเสี่ยงทำไมในเกม
You listen to me!
โอ้โหพระเจ้ามึงเข้าไปทำไมล่ะ
Retreat.
Sometimes silence is golden.
ลากยาวเล
So why do you never shut up?
ย แล้วทำไมคุณพี่ไม่เข้ามาในป้อมล่ะครับ
Hang on, I'm on my way.
ต้องมาวะ มันโนเนียล่างเยอะไป บางทีก็หวั่นไหวนะ
That was good.
โปโป้มาแล้วโปโป้โปโป้โปโป้มา
Damn.
ริกมาริกมา เฮ้ยทุบถอยหลัง งานมางานงอกงานงอกหัวงอกของใครไม่รู้ที่รู้ไม่ใช่ของเอ็นเกมผิดแน่นอน ถือก่อนนะ
Enemy onslaught.
ไม่ตาย ใช่มันมีจ็อกเกอร์
Come get some.
รอก่อนรอ ออกเทสซิ่งขึ้นมาก่อนครับเน้นตีไว้ก่อน เคลียร์คลิปไวๆ เร็วๆไวเอ็นเกมผิดนะ
Behind every big change, the Shadow Hand is usually there.
ยาวเข้าได้นะครับสปอนเซอร์ยาว
Has been defeated.
ไม่ใช่เรื่องหลอกแม้แต่อย่างใดฮะตอนที่เจ็บคอสปอนเซอร์เขาได้นะครับ
Aim high and plan for the worst.
So give me your worst. Let's go.
One bullet, two blasts.
เลยตามไปทีครับอ้าวซูเปอร์แมนถ่ายว่าวไปหนึ่งทีฮะเราลงไปล่างก่อนครับ รอเพื่อน ไม่นะเพื่อน กีลงล่างเลย
Your tower has been destroyed. Shut down.
เอาป้อมคืนได้ปะ
So far, exactly as I predicted.
Here we go again.
กีไปไกลเกินอ่ะ นึกเมื่อกี้นึกว่าฮิกซี่โดนไงก็เลยแบบว่า เมื่อคืนฝันดีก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 ี ฮัลโหล
You have been defeated.
We're stronger together.
ยังไม่มีของกับเรานะ เราออกจากก่ออีกชิ้นหนึ่งอะ
Aim high and plan for the worst.
So give me your worst. Let's go.
สัญญาได้ยิงเข้าทุกตัว
On my way.
An ally has been defeated.
หิวหิว
An enemy has been defeated.
น่าจะได้ถ้าเนโก้ไม่มาก่อน
An ally has been defeated.
ไม่ไกลที่นี่มา เจ็บมากอ่ะ
One bullet, two blasts.
หมี มันบ่นนะ ไม่รู้ว่าพี่ไม่ได้เปิดไมค์วะ ลิกเตอร์มันรู้จักการสลับเลนไหมนะ ตั้งแต่โดนแย่งตำแหน่งไปอะ โอ้โหโดนลากแทนโดนลากแทน แทนแทนแทน
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
Guess what I got for you?
เมื่อกี้ไม่ได้ กล่าวว่า แกล้งนะครับ
Kratos has been defeated.
งานมาครับงานงอกครับ
Aim high and
An enemy has been defeated.
เกิดหัวงอกอะไรประมาณนั้นมีป้อมครับบนเอาบนไปก่อนนะตอนนี้ ทำอะไรก็ได้ ครับในสิ่งที่ carry ควรทำ
Your team has destroyed a tower.
ก็มาดิครับน้องๆก็ขอส่วนทีนึงดิลิกเตอร์มาสิ
Ultimate.
คนเลยมันได้เกมปิดเกมไม่แปลกหรอกครับ
Your tower has been destroyed. An enemy has been
กี่เติมแล้วอยู่เดี๋ยวพี่
Behind every
defeated.
ไปแล้ว
big change, the shadow is usually there.
An ally has been defeated.
<laughs>
Enemy double kill.
เกมนี้เราอาจจะไม่ได้ค่าเยอะหรือทำประโยชน์อะไรไม่เยอะนะครับแต่ว่าการเกรียนจริงๆฮะ ประโยชน์ไม่ทำไปเกมบิด เป็นทุกเกมครับไม่ใช่เกมนี้เกมเดียว
Your team has destroyed a tower.
อะไรอะเป็นอะไรอะกี
Your tower has been destroyed.
So far, exactly as I predicted.
Here we go again.
เป็นงี้แหละมันงอแงอยู่มันโดนแย่งตำแหน่งไปพี่แย่งมันไป
Sometimes silence is golden.
เกลียนไหมล่ะ ตัวไปการกับการเกลียนแรงมานะครับน้องที่พร้อม
An enemy has been defeated.
เพื่อนไม่โอ้ no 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 no
You have defeated an enemy.
กีโจกได้ปะ
Your tower has been destroyed.
ไหวปะไหว
An enemy has been defeated.
ไม่อะไรเงี้ย
Keep it clean or it's time to take out the trash.
ฟังอยากฟังมันคนแล้ว
This power, so familiar.
Yeah, it's me.
เราไปเซ็นเซอร์แล้วกัน
ไปล่าง
ตอนตัดต่อ
That was good. Give me more.
Your team has destroyed a tower.
เอาคลิปเอาตรงมาตั้งกันกีตอนนี้
Abyssal Dragon.
ดูดูดู
An enemy has been defeated. Double kill. You have defeated an enemy.
อุ้ย
จบนะครับ
คู่ไงไอพีเลยไอพีล้วงโจ๊กเกอร์อะเอาโจ๊กเกอร์กับตีแหลกอะไม่อยากจะขิงหรอกนะ
อะไรครับเนี่ย
Your team has destroyed a tower.
ก็จบไปอีกคลิปนึงแล้วนะครับผม เดี๋ยวไปเจอคลิปหน้าครับ ฝากกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับ กดไลค์ผมด้วยนะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าครับ